อ่ะโอเคนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคอร์สของ CSS สาม นะครับ ซึ่งเราก็จะ เดินทางมาถึงใช่ไหมตัวตอนที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเอาไว้จัดรูปแบบของตารางแล้วก็ข้อมูลของตารางก็คือคำสั่งของ เอช ที เอ็ม แอล ก็คือคำสั่ง table ใช่ไหมฮะอ่าอย่างแรกเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคน new file ขึ้นมาใหม่นะครับ new file ขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่าตัวนี้ครับ table dot html นะครับจากนั้นก็เปิดแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ห้า ออกมานะครับ แล้วก็ใส่ ตัวลิงก์ ครับตัวสไตล์ตรงนี้นะครับ เป็นสไตล์ เจ็ด ดอท ซี เอส เอส นะครับ ซึ่งเราจะ เอาไว้เขียนนะครับ จัดรูปแบบของ table อ่าคราวนี้นะครับ ตรงนี้จะให้เราเขียนเองนะครับ ก็คือให้เราเปิด table แล้วก็ ปิด table ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวก็ได้นะครับ หรือใครมีคำสั่ง table อยู่แล้วอยาก copy มาแปะเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า table ผมเนี่ยจะมีหนึ่งก็คือมี caption อ่า caption ที่แสดงด้านบนนะครับ มีอ่าเปิด th ปิด th นะครับ ตรงนี้แล้วก็มี หนึ่ง แถว แถวแรกเนี่ยจะเป็นอ่าส่วน header นะครับของคอลัมน์แต่ละตัวนะครับ ก็คือ th นั่นเองนะครับ อ่าส่วนที่ t body นะครับ ต่อมาก็คือเป็น t body ก็จะเป็นในส่วนของ tr นะครับมี สอง แถวนะครับแต่ละแถวก็จะมีคอลัมน์ตามนี้ก็คือ td นั่นเองนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะมี t foot นะครับ t foot ตรงนี้ก็จะเป็นมี หนึ่ง แถวใช่ไหมฮะมี หนึ่ง แถวคือเป็น footer ด้านล่างของของตัวคอลัมน์อ่าไม่ใช่ของตัวตารางนะครับ ในแถวนี้ก็จะมี สอง คอลัมน์นะครับ มี th อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี td อันหนึ่งนะครับ อ่าโอเค ผมก็มีประสานเซลล์ด้วยเล็กน้อยนะฮะอ่าหน้าตานะครับ ถ้าเราเปิดไฟล์นะครับ run ไฟล์ table ขึ้นมา open ขึ้นมานะครับ อ่าโอเค ตรงนี้นะฮะ โอเค open ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะ ได้ตัวหน้าตา ตารางซึ่งยังไม่ได้ถูกตกแต่งอะไรก็จะไม่ค่อยสวยนะครับอ่าตามนี้นะครับ เอ่อคราวนี้นะครับ ตัว table เนี่ยนะครับในของส่วนของ CSS เนี่ย มันก็จะมีคำสั่งอยู่ประมาณ หก ตัวนะครับที่ที่เราต้องใช้ นะครับในการที่จะตกแต่ง table นะครับอ่าก็มี border collapse นะครับ border spacing caption size นะครับ empty cells นะครับ table layout แล้วก็ ตัว vertical align นะครับอ่าอันนี้คือเกี่ยวข้อง CSS ที่เกี่ยวข้องกับ table เพราะฉะนั้นเราไปเอา keyword ตรงนี้ไปค้นต่อได้นะครับ โอเคเอ่ออย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ อ่าผมอยากให้มันมีเส้นขอบก่อนนะครับ เส้นขอบของอะไรก็เส้นขอบของตัว ที ดี เนี่ยนะครับอ่ากับตัว ที เอช นั่นเองใช่ไหมอ่านี่แต่ละตัวนี้ก็คือเป็น ที ดี นะฮะอ่าโอเคเพราะฉะนั้นผมก็จะสร้างไฟล์ใหม่นะครับอ่าผมตั้งชื่อว่าอะไรนะ style เจ็ด ใช่ไหมอ่า style เจ็ดสิ css โอเค นี่นะครับผมลิงก์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะคราวนี้เราจะลองมาตกแต่งกันนะครับโอเคนะฮะเอ่ออันแรกนะครับคำสั่งอ่าก่อนจะไปที่ border ก็คือตัว table ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอ่าเราสามารถที่จะกำหนดตัวความกว้างได้นะครับ ก็คือ width เนี่ยสมมุติผมให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือเต็มเลยนะครับอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเต็มหน้าเพจเลยนะครับเนี่ยผมเซฟนะครับแล้ว refresh อ่าเนี่ยอันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าโอเคนะฮะคราวนี้ผมลองใส่เส้นขอบเส้นขอบก็คือมันใส่ให้กับตัว tag ที เอช แล้วก็ ที ดี นะครับโอเคผมเขียนแบบสั้นเลยก็คือเขียน border เลยนะครับให้มีเส้นขอบขนาดเอ่อ หนึ่ง พี เอ็กซ์ นะครับอ่าเป็นเส้นขอบทึบใช่ไหมฮะเป็นแบบทึบแล้วก็โอเคอ่าเป็นสีดำแล้วกันโอเค black นะครับนี่นะฮะโอเคผมเซฟแล้วก็ refresh อีกทีอ่าก็จะเห็นนะครับว่าไอ้ตัว table เนี่ยนะครับอันนี้คือถ้าเราใส่นะครับตัวเขาเรียกอะไรเป็น border ให้กับ ที เอช กับ ที ดี เนี่ยนะฮะตรงนี้เราก็จะเห็นว่าโดยโดย default แล้วเนี่ยนะครับตัว table เนี่ยมันจะเป็นอ่าโอเคนะครับเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัว collapse นะครับมันจะเป็น separate นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนิดนึงอ่าสมมุติอ่ะผมเขียนนะครับตัวอันแรกเลยของ table ก็คือจะเป็น border อ่าขีดนะครับอ่า collapse นะครับอ่า collapse จะมี separate ครับ separate ก็คือแยกแต่ละเซลล์เลยนะครับเห็นไหมฮะแต่ละเซลล์เนี่ยจะมีเส้นขอบของเขาเองนะครับอ่าผมปรับเป็นสองสิลองดูนะครับอ่าผมก็จะหนาขึ้นมาใช่ไหมอ่าแบบเนี้ยคือถ้าเป็น separate ก็คือแยกใช่ไหมฮะก็คือแต่ละเซลล์เขาก็จะมีเส้นขอบของเขาเองอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คืออันแรกคือ border collapse นะครับอ่าโอเคแต่มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะอ่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งนำเสนอนะครับก็คือจะเป็นตัว R collapse เลยนะฮะตัวนี้อ่าตัวนี้มันก็จะเอาเหมือนเอาเส้นขอบนะครับมา merge หรือว่ามาผสานกันนะครับโอเคลองดูแบบ collapse นะครับคือเอาเนี่ยเอาเส้นขอบเนี่ยมา merge เป็นเส้นเดียวนะครับ อ่ายุบเข้ามาแบบนี้เห็นไหมฮะอ่าแบบนี้มันก็ดูเหมือนตารางที่เราเคยเห็นทั่วไปใช่ไหมอ่าแบบนี้มันก็โอเคละนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ตารางในในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็น border collapse นะครับ ตัวนี้น่าจะใช้บ่อยมากนะครับ แล้วก็ตั้งตัวนี้เป็น collapse นะครับ ก็เรียบร้อยละนะครับอ่าผมก็ให้ width เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมก็จะเต็มเพจนี้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เรากำหนดนะครับ ใครอยากกำหนดเป็น em หรือ pixel ก็ได้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับคราวนี้นะครับโอเคเมื่อผม ที เอช ที ดี ได้แล้วใช่ไหมเอาคราวนี้ผมอยากให้ตัว ที เอช ผมเนี่ยมี background ซะหน่อยใช่ไหมมีสี background ก็สังเกตว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเนี่ย CSS table มันจะมีแค่นี้แต่ว่าเราก็เอาความรู้อื่นๆเนี่ยมาผสมกันได้ เช่นผมอยากได้ background ของ ที เอช อ่าพวก ที เอช ทั้งหลายเนี่ยนะครับให้เป็นสีที่ผมต้องการอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าอ่ะโอเคนะครับอ่า ที เอช นะทุกตัวเลยนะครับอ่าให้มีตัว background ใช่ไหมฮะอ่า color เป็นอะไร ก็เป็นสีที่เราต้องการนี่ครับอ่าโอเคอ่ะสมมติผมเอาสีตัวนี้นะครับ สีน้ำตาลแล้วก็ตัวสีฟอนต์ของ ที เอช นะครับอ่าผมก็เอาเป็นมีสีขาวไหมอ่าผมก็เอาเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะฮะโอเค save แล้วก็ refresh อีกทีหนึ่งอ่าก็จะได้มาในลักษณะนี้ครับ ก็คือตัวหนังสือสีขาวฟอนต์มันก็จะตัวพื้นก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ได้นะฮะอ่าโอเคนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ อันนี้คืออันแรกแล้วใช่ไหมมีอะไรบ้างอ่ามีเนี่ย border collapse ใช่ไหมเอ่ออีกอันนึงมันจะเป็นตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ border spacing ตัวนี้มันจะใช้สำหรับไอ้ที่เป็น separate นะเออนะเป็น space ของ separate เพราะฉะนั้นเราใช้ collapse เลยแล้วกันนะครับ เลือกเอาตัวนี้ collapse น่าจะสวยกว่านะโอเคนะ ต่อมานะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ table layout นะครับอ่าคำสั่งอันนี้ของ table โดยเฉพาะนะฮะ table layout ก็จะมีอะไรบ้างนะครับอ่ามี auto โอเคผม save นะครับ แล้วก็ refresh อ่า auto เนี่ยก็คือ default ของมันนะครับ ไม่มีอะไรเนาะอ่านะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ fix อ่าก็คืออ่า fix เลยนะครับ มันก็จะทำการนะครับ กระจายพวกเซลล์พวก row พวกคอลัมน์อะไรให้เรานะครับอ่าผม refresh อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอ่าเนี่ยมันก็จะกระจายแบบเท่าๆกันนะครับอ่าซึ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ table ด้วยว่าข้อมูลเรามันเยอะขนาดไหนนะครับอ่าก็ลองดูได้นะอ่าผมกลับไปเป็น auto เหมือนเดิมแล้วกันนะครับโอเคก็โน้ตเอาแล้วกันนะฮะมันจะมี fix ด้วยนะครับก็ลองดูแล้วแต่นะครับ ว่าเราจะจัดรูปแบบยังไงนะฮะอ่าโอเคนะครับ ตัวต่อมานะได้แล้วเนาะเป็น table layout นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัว ที ดี กับ ที เอช เนี่ยนะครับ ที เอช ที ดี เนี่ยบางทีเรา ข้อมูลมันติดขอบเกินไปใช่ไหมครับเราอาจจะใส่ padding ก็ได้นะครับอาจจะใส่ padding ตามใจเราก็ได้ฮะ โอเคใส่ padding ทั้งทั้งทั้งสี่ด้านเลยก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่นะฮะผมใส่ไป ห้า พี เอ็กซ์ อย่างเงี้ย นะฮะ padding นะครับอ่าโอเคนะฮะเนี่ยนะฮะ padding ทั้งสี่ด้านนี้นะครับ ของอทั้งหมดเลยนะทั้ง ที ดี ที ดี ด้วยแล้วก็พวกนี้ด้วยของ ที เอช ด้วยนะครับโอเคก็จะสวยขึ้นมาหน่อยใช่ไหม อ่าโอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับคราวนี้นะครับถ้าเราอยากตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับอ่าอันนี้อาจจะใช้ตัว hover ก็ได้เช่นเวลาที่เราเอาเมาส์มาชี้ที่ ที อาร์ เนี่ยนะครับให้มัน ขึ้นนะครับเป็นไฮไลท์อ่าเวลาเอาเมาส์มา over ที่ ที อาร์ นะครับวิธีการเขียนคือเราก็เขียน ที อาร์ colon นะครับ อ่าตามด้วย hover แบบนี้นะครับ เช่นเมื่อผมเอาเมาส์มาชี้ใช่ไหมผมก็จะให้ background ของ ที อาร์ เนี่ย อ่า background ตัว color นะครับ โอเคเปลี่ยนสีนะครับอ่าเช่นผมบอกว่าเอาเป็นสีอะไรดี นะครับอันนี้ก็แล้วแล้วแต่เรานะครับอ่าเนี่ยมีให้เลือกหลายตัว ใช่ไหมอ่ามี gray ไหม อ่าเนี่ยนะครับมี light gray ก็ได้อ่ะ light gray นะครับแบบเนี้ย นะฮะโอเคก็ save แล้วก็ refresh นะครับคราวนี้ผมเอาเมาส์มาวางนะครับอ่าที่ที่ตัว ที อาร์ นะครับเราก็จะเห็นละว่ามี การ hover เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ โอเค นะฮะอันนี้คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับ อ่าสุดท้ายนะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ caption อ่า caption ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตัว caption ตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นเหมือนส่วนส่วนอ่า อ่าเขาเรียกอะไรเป็น caption ของ table ครับโอเค caption นะครับอ่าผมก็ อ่าเลือก caption นะครับ อ่ะผมอาจจะมันตัวเล็กใช่ไหมผมอาจจะโอเค ใส่ font size ให้หน่อยไหมฮะนิดนึงอะไรสมมุติผมจะทำเป็น ตัว เหมือนเป็น heading ด้านบนเนาะอ่าผมก็ save แล้ว refresh อ่าให้มันตัวใหญ่นิดนึงนะครับ อ่าโอเคอาจจะนะฮะ โอเคอ่า padding หน่อยไหมนิดนึงนะครับเนี่ยให้มันห่างๆกันหน่อยไหมฮะนิดนึงนะครับโอเคผมก็ padding สักเท่าไหร่ดียี่สิบพิกเซลนะครับโอเคลองดูนะให้มันลงมานิดนึง อ่าห่างจากตัวอื่นด้วยนะครับสี่ด้าน โอเคแบบนี้นะ ก็ ถ้าเราอยากนะครับให้มันเขาเรียกอะไรเป็น เอ่อมีก็แล้วแต่สไตล์ คราวนี้มันจะเกี่ยวข้องกันกับคำสั่งอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ฮะที่ที่มันเนี้ยก็คือเป็น caption size อ่ามันจะมี caption size อยู่นะครับนี่ครับตรงนี้ครับอ่า caption size นะครับ มันก็จะมีเป็น top อ่าเป็น top ก็คือผมเซฟนะฮะ top ก็คือเนี่ยอยู่ด้านบนตรงนี้โอเคไหมฮะ top ก็คืออยู่ด้านบนตามปกติอ่าอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นอ่าตัวอ่า bottom ก็คืออยู่ด้านล่างอะไรแบบนี้โอเคไหมฮะอ่าอยู่ด้านล่างอ่าก็จะอยู่ด้านล่างตัว table นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะตกแต่งนะครับแบบไหนนะครับอ่าโอเคนะฮะอันนี้ปกติจะเป็นอ่าอยู่ด้านบนใช่ไหมอ่าอาจจะ text align หน่อยไหมนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือให้มันอยู่ด้านซ้ายไหมอะไรเงี้ยนะฮะก็แล้วแต่นะครับนะครับอ่าก็คือเป็นในส่วนของตัวแคปชั่นก็แล้วแต่ว่าเราจะตกแต่งไหมนะครับอ่าโอเคเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวที่เกี่ยวข้องกับ table นะครับ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ สรุปอีกทีก็จะมี border collapse นะครับ มี table layout นะครับมีในส่วนของ caption size นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับตัวมันจริงๆนะครับ อย่างอื่นเราก็สามารถที่ประยุกต์นะครับ เอาคำสั่งอื่นมาใช้งานได้นะครับโอเคนะครับสำหรับนะครับการตกแต่ง table ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองไปค้นต่อนะ ถ้าใครอยากอลองดูkeyword อื่นๆได้นะครับ ตามนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ